โอเคอ่าเรื่องนี้นะครับ ผมจะสรุป part ที่ หนึ่ง ของไฟฟ้าสถิตนะครับที่เราเรียน week ที่หนึ่ง นะครับก็คือไฟฟ้าสถิต part ที่ หนึ่ง ก็จะพูดถึง แรงไฟฟ้านะครับหรือแรงคูลอมบ์ ซึ่งจะจำกัดอยู่ในกรณีที่มันเป็นไฟฟ้าสถิตก็คือประจุไฟฟ้าอยู่นิ่งกับที่นะครับ แรงไฟฟ้านะครับหรือแรงคูลอมบ์เนี่ยอย่างแรกนะครับเนื้อหาทั้งหมดที่เรา เรียนมาก็เดี๋ยวจะพูดอย่างสรุปนะครับก็คือมันมี point สำคัญอยู่ก็คือหนึ่งคือสิ่งที่เราต้องรู้จักก็คือ หนึ่งก็คือประจุไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าเป็นสมบัติทางกายภาพอันหนึ่งของ อนุภาคนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า อันตรกิริยาทางไฟฟ้าจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยนะครับมันจะขึ้นกับ สมบัติที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าของวัตถุ ของอนุภาคนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเรามีอนุภาคอยู่ ตัวหนึ่ง นะครับอันตรกิริยาของมันกับ อนุภาคหนึ่งวัตถุอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ย นะครับ หนึ่งมันจะขึ้นกับสมบัติของภายในของอนุภาคที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าซึ่งมักจะแทนด้วย สัญลักษณ์ตัวอักษร Q นะครับนี่คือ Q คือแทน ปริมาณที่เรียกว่าประจุไฟฟ้าของอนุภาคนะครับซึ่งไอ้ Q เนี่ยมันมีอยู่สอง สองชนิด นะครับก็คือ Q เนี่ยมี อยู่สองชนิด ประจุไฟฟ้ามีสองชนิดคือประจุบวกกับ ประจุลบ นะครับซึ่งไอ้บวกกับลบเนี่ยก็จะแทน เครื่องหมายของประจุไปด้วยนะครับว่าประจุมันมีมากน้อยเท่าไหร่และเป็นบวกหรือเป็นลบนะนั้นปริมาณประจุก็จะเป็นมีทั้งเครื่องหมายแล้วก็มีทั้งความมากน้อยคือขนาดคือตัวเลขนะครับ โอเคงั้นประจุไฟฟ้ามีสองชนิดอ่าโอเคคราวนี้ครับอันตรกิริยาทางไฟฟ้าระหว่าง ประจุไฟฟ้านะครับระหว่างอนุภาคที่มันมีประจุไฟฟ้า นะครับก็จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือถ้า อันตรกิริยา นะครับ ถ้าเป็นมันมีประจุบวกเจอกับประจุบวก ครับถ้าเรามีประจุบวก กับประจุบวกนะครับเจอกัน หรือ ประจุลบ กับประจุลบเจอกัน ประจุเหมือนกันก็จะออกแรง มันก็จะเกิดอันตรกิริยา ในลักษณะที่มันจะผลักกันนะครับ ก็จะเกิดการผลักกัน คือประจุเหมือนกันเจอกันผลักกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประจุต่างชนิดกัน เจอกัน ก็จะเกิดอันตรกิริยาที่เกิดการดึงดูดกัน โอเค และต่อมานะครับ การเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลักซึ่งเป็นแรงทางไฟฟ้าเนี่ยและเราเรียกมันว่าแรงทางคูลอมบ์เนี่ย ลักษณะการเกิดแรงว่ามันจะเกิดมากน้อยเนี่ย มันขึ้นกับ หนึ่งเลยนะครับแรงทางไฟฟ้าระหว่างประจุสองตัวถ้าเกิดว่าเรามี ประจุสองตัว เมื่อกี้ครับอัดอัดไปตั้งยาวแล้ว มันคลิปมันตัดเดี๋ยวมาต่อครับ กล้องมันตัดไปก่อนครับมาต่อตอนเรามาถึงตอนที่มีประจุไฟฟ้าสอง ตัวนะครับมีอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าสองตัว แล้ว เกิดแรงทางไฟฟ้ากระทำต่อกันเรียกว่าแรงคูลอมบ์นะครับ กฎที่บอกว่าการออกแรงระหว่างอนุภาคมีประจุสองตัวเนี่ยมันจะ ออกแรงกันยังไงมากน้อยแค่ไหนทิศทางยังไงเรียกว่ากฎของคูลอมบ์นะครับ กฎของคูลอมเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า แรงทางไฟฟ้าระหว่างอนุภาคมีประจุสองตัวเนี่ยมันจะออกแรงกันยังไงนะครับ สมมุติว่าหนึ่ง เรามีอนุภาคมีประจุ สองตัว ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ วางห่างกันเป็นระยะ R โดยประจุตัวที่หนึ่งเนี่ย ให้มีประจุเป็น คิว หนึ่ง นะครับ สมมุติว่า ตัวที่สองให้มีประจุเป็น คิว สอง นะครับ อ่ะโอเค คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เป็นค่าประจุของอนุภาคสองตัวนี้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง นะครับ อ่ามันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตอนนี้ยังไม่ระบุเนาะแทนว่ามันเป็น คิว หนึ่ง กับ คิว สอง คราวนี้ การออกแรงระหว่าง อนุภาคสองตัวนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นประจุชนิด เดียวกันหรือว่าต่างชนิดกันก็ได้นะครับในที่นี้ยังไม่ระบุเนาะ อ่าถ้า มันเป็นบวกหรือเป็นลบก็จะระบุในในค่าของ คิว หนึ่ง หรือ คิว สอง นะครับ กฎของคูลอมบอกว่า ขนาดของแรงนะครับ ที่กระทำระหว่างอนุภาคมีประจุไฟฟ้าสองตัวอยู่ห่างกันเป็นระยะ R ขนาดของแรงทางไฟฟ้า F ห้อย E ห้อย E ไว้ว่ามันเพื่อบอกว่ามันเป็นแรงทางไฟฟ้านะครับ ก็จะเท่ากับ E คือ electric เนาะมาจาก electricity อ่า หรือ electrical force นะครับ R เท่ากับค่าคงที่ทางไฟฟ้า K ห้อย E นะครับ และก็เฉพาะถ้าคิดเฉพาะขนาดนะครับ ตอนนี้พูดถึงเฉพาะขนาดของแรงว่ามันมากน้อยเนี่ยมันขึ้นกับอะไร ขึ้นกับผลคูณของ ขนาดประจุ ของอนุภาคทั้งสองตัว อันนี้เครื่องหมาย absolute นั่นก็คือไม่คิดเครื่องหมายของประจุว่ามันจะเป็นลบหรือเป็นบวกนะครับ ไม่ไม่สนเครื่องหมาย และก็มันจะแปรผกผันกับ ระยะห่างระหว่างประจุสองตัวนี้ยกกำลังสอง ต่อมาแรง ทิศทางของแรงนะครับ ที่กระทำระหว่างประจุสองตัวนี้ นะครับทิศทางของแรงทางไฟฟ้ามันจะอยู่ในแนวเส้นตรงที่เชื่อมระหว่าง ประจุสองตัวนี้ นะครับ คราวนี้แรงมันจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นกับว่า ชนิดของประจุมันเป็น ที่กระทำต่อกันนะครับที่ออกแรงกระทำต่อกันเนี่ยมันเป็นแบบไหนถ้า สมมุติว่าประจุมันเป็น ชนิดเดียวกันบวกบวกหรือลบลบ มันผลักกันตามที่เราว่ามาแล้วตอนแรก และคราวนี้มันขึ้นกับว่าเรา สนใจแรงที่กระทำบนตัวไหน เช่น ถ้าสมมุติว่าสนใจแรงที่จะกระทำต่อตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โฟกัสที่ตัวที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็พิจารณาดูว่าทิศทางของแรงที่กระทำกับตัวที่หนึ่งเนี่ยมันจะไปทางไหน อ่าโอเค เคสแรกสมมุติว่าอันเนี้ยประจุชนิดเดียวกันนะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเป็นประจุชนิดเดียวกันก็จะผลักกัน ฉะนั้นแรงที่กระทำบนตัวที่หนึ่งก็จะโดนผลักออกจากตัวที่สอง แรงที่กระทำบนตัวที่หนึ่งเนื่องจากตัวที่สองหรือสองทำต่อหนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะใช้สัญลักษณ์แทนว่าเป็น F สอง หนึ่ง F ทำต่อหนึ่ง สองทำต่อหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาแรงบนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็จะโดนตัวที่หนึ่งผลักออกไป ฉะนั้นเราสนแค่แรงที่กระทำบนตัวที่สองก็พิจารณาแค่บนตัวที่สอง อันอันนี้ก็เป็น F หนึ่งทำต่อสอง อ่าถ้าดูตัวที่หนึ่งก็ไม่ต้องไปสนอันเนี้ยสนแค่ตรงเนี้ยนะครับว่ามันโดนยังไงโดนผลักถ้าโอเคครับต่อเรื่องเอ่อไฟฟ้าสถิตภาคแรกต่อนะครับเอ่อที่จะบอกต่อเนี่ยนะครับมีสมบัติของประจุไฟฟ้าอีกสองอย่างนะครับ มีหลักกฎที่เกี่ยวข้องกับประจุไฟฟ้าและก็สมบัติของประจุไฟฟ้าอีกสองอย่างที่อยากให้รู้จักก็คือหนึ่งนะครับประจุไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นปริมาณที่มีค่าไม่ต่อเนื่องนะครับมีค่าไม่ต่อเนื่องหมายความว่ามันมีค่าประจุหน่วยย่อยที่สุดนะครับก็คือมีประจุมูลฐานนั่นเองนะครับซึ่งประจุมูลฐานเนี่ยคือขนาดของประจุนะครับคือขนาดประจุของโปรตอนนะครับหรือของอิเล็กตรอนนะครับอ่าซึ่งขนาดประจุมูลฐานอันนี้ก็คือจะแทนด้วยสัญลักษณ์ E เล็กนะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์สอง โดยประมาณนะครับคูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์นะครับอ่าและประจุของวัตถุใดๆเนี่ยนะครับวัตถุขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับหรืออนุภาคขนาดใหญ่เนี่ยประจุถ้าเราให้ Q ใหญ่ในแทนประจุของวัตถุนะครับมันประจุของวัตถุเนี่ยก็จะมีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของค่าประจุมูลฐานนะครับนั่นก็คืออาจการมีประจุมันเกิดจากการมีอิเล็กตรอนเกินมาหรือขาดไปนะครับเพราะฉะนั้นค่าประจุของวัตถุจึงเท่าเขียจึงเท่ากับนะครับจำนวนเท่าของก็คือมันมีอิเล็กตรอนเกินมากี่ตัวมีอิเล็กตรอนหายไปกี่ตัวนะครับ n นั่นก็คือจำนวนอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับอ่าซึ่งอ่า n ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าศูนย์ก็แสดงว่ามันมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากันนะครับเป็นกลางทางไฟฟ้าถ้า อ่า เป็นบวกก็มีอิเล็กตรอนขาดไปถ้าเป็นลบก็ได้อิเล็กตรอนเกินมานะครับ และกฎอีกข้อหนึ่งก็คือ กฎอนุรักษ์ ประจุนะครับสำหรับกฎอนุรักษ์ประจุเนี่ยบอกว่าสำหรับระบบโดดเดี่ยวใดๆนะครับระบบโดดเดี่ยวสมมุติว่าเราพิจารณาระบบระบบหนึ่งที่เป็นมีประจุไฟฟ้าอยู่นะครับ ระบบโดดเดี่ยวหมายความว่าระบบนี้มันไม่มีการถ่ายเทประจุแลกเปลี่ยนกับข้างนอกนะครับ กฎอนุรักษ์ประจุนะครับบอกว่าประจุเนี่ยมันสำหรับระบบโดดเดี่ยวมันไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ก็ทำให้หายไปได้นะครับมันจะมีแค่การถ่ายเทให้กันนะครับเช่นตอนแรกสมมุติว่าเรามีประจุเป็น คิว หนึ่ง กับ คิว สอง นะครับจากนั้นไอ้ประจุวัตถุสองอันนี้มาสัมผัสกันแล้วก็เกิดการถ่ายเทประจุให้แก่กันนะครับหลังจากนั้นแยกกันออกครับประจุเปลี่ยนไปเป็น คิว หนึ่ง prime คิว สอง prime นะครับ กฎอนุรักษ์ประจุก็บอกว่าประจุ ก่อนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับก่อนการถ่ายเทกันเนี่ย ซึ่งคือ คิว หนึ่ง บวกกับ คิว สอง นะครับมันจะเท่ากันกับประจุรวมหลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเป็น คิว หนึ่ง prime บวก คิว สอง prime อันนี้คือกฎการอนุรักษ์ประจุ นะครับ คราวนี้กลับมาที่การคำนวณแรงครับการคำนวณแรงคูลอมเนี่ย อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการคำนวณเชิงเวกเตอร์ ก็คือเราจะคำนวณแรง คูลอมที่กระทำต่อประจุไฟฟ้าเนี่ยเป็นเวกเตอร์เลยซึ่งมีทั้งขนาดและก็ทิศทางนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามีประจุอยู่ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง นะครับวางห่างกันเป็นระยะ R อยู่ห่างกันเป็นระยะ R แรงที่กระทำ ต่อประจุนะครับสมมุติว่าสนใจบนแรงที่กระทำต่อประจุ คิว หนึ่ง นะครับก็แรงที่กระทำต่อประจุ คิว หนึ่ง เนื่องจากประจุ คิว สอง นะครับโดย คิว สอง ก็คือ สองทำต่อหนึ่งนะครับก็จะเท่ากับ ค่าคงที่ทางไฟฟ้า เค อี ครับคูณกับ ประจุ ของ ทั้งสองตัวของอนุภาคทั้งสองตัวนะครับแล้วก็หารด้วย ระยะห่างระหว่าง ประจุทั้งสองตัวยกกำลังสองและก็ ทิศทางนะครับของเวกเตอร์คูณด้วย เวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับที่ชี้จาก ประจุตัวที่สองมา ประจุตัวที่หนึ่งนะครับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยคือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นหนึ่งนะครับฉะนั้นมันจะบอกแค่ทิศทางเท่านั้นนะครับเวกเตอร์หนึ่งหน่วย อาร์ สอง หนึ่ง คือชี้จากสองมาหนึ่งครับ ชี้จากสองมาหนึ่งก็คือออกจากสองมาหาหนึ่งในแนวเส้นตรง นะครับที่อยู่ในแนวเส้นตรงที่เชื่อมระหว่าง อนุภาคสองตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือ อาร์ สอง หนึ่ง ชี้จากสองไปหนึ่งนะครับถ้าชี้จากหนึ่งไปสองมันก็คือ อาร์ หนึ่ง สองนะครับชี้จากหนึ่งไปสอง พวกนี้เวกเตอร์สองตัวเนี้ยที่สัญลักษณ์ใส่หมวกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยซึ่งจะบอกแค่ทิศทางของแรงเท่านั้นนะครับ ถ้าเราคำนวณแรงแบบเวกเตอร์นะครับ ประจุเนี่ยจะคิดเครื่องหมายด้วยนะครับไม่ใช่ absolute แล้วนะจะใส่เครื่องหมายบวกหรือลบด้วยนะครับ โอเค ถ้าประจุเป็นลบก็จะใส่เครื่องหมายด้วยนะครับอันถ้าเราลองพิจารณาดูว่าถ้า ประจุมันเป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับถ้าเป็นบวกบวกหรือเป็นลบลบผลคูณ นะครับผลคูณก็จะได้มีเครื่องหมายเป็นบวกเพราะฉะนั้นทิศทางของแรง ก็จะมีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้นะครับนั่นก็คือแรง เอฟ สอง หนึ่ง ก็จะมีทิศตาม อาร์ สอง หนึ่ง นั่นก็คือเนี่ยครับมันจะทิศเดียวกันกับ อาร์ สอง หนึ่ง อ่ะชี้ออกจาก สองไปหนึ่งนะครับฉะนั้นแรงที่กระทำบนประจุ คิว หนึ่ง ก็จะไปทางซ้ายนะครับมีทิศทางเดียวกันกับ อาร์ สอง หนึ่ง ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าประจุเป็นคนละชนิดกัน บวกกับลบคูณกันได้ลบเพราะฉะนั้นทิศของแรงก็จะเป็นลบ อยู่ในทิศลบของ อาร์ สอง หนึ่ง นะครับนั่นก็คือมันก็จะชี้ไปทาง ขวานะครับอ่านั่นก็คือโดนดูดเข้าไปหาประจุตัวที่สองนั่นเองนะครับโอเคฉะนั้นการคำนวณเชิงเวกเตอร์เวกเตอร์เนี่ยก็จะได้ทั้ง ขนาดและก็ทิศทางของแรง ต่อมานะครับถ้าเกิดว่า ระบบที่เราพิจารณาเนี่ยมันมีประจุไฟฟ้ามากกว่าสองตัว ครับอ่าเช่น มีตัวที่หนึ่งเป็น คิว หนึ่ง ตัวที่สองเป็น คิว สอง มีประจุเป็น คิว สอง ตัวที่สามมีประจุเป็น เอ่อ คิว สาม นะครับ คิว สาม แล้ววางอยู่ห่างกันนะครับ เป็นระยะสมมุติว่าอันเนี้ยเรียกว่าระยะ R ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองก็เป็น อาร์ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวที่สองกับตัวที่สามก็เรียกว่า อาร์ สอง สาม ตัวที่ หนึ่งกับสาม เราจะเรียกว่า อาร์ หนึ่ง สาม นะครับอันนี้คือระยะห่างระหว่างประจุสามตัวนี้ครับคราวนี้ถ้าสนใจแรงที่กระทำบนประจุตัวใดตัวหนึ่งเนื่องจากประจุตัวอื่นๆนะครับ แรงที่กระทำ บน สมมุติว่าตอนนี้สนใจ คิว สอง แล้วกันนะครับแรงที่กระทำบนประจุตัวที่สองนะครับ คิว สอง ก็จะเรียกว่า เอฟ สอง นะครับขอเรียกว่า เอฟ สอง จะเป็นผลรวมเชิงเวกเตอร์นะครับของ แรง ที่กระทำบนประจุตัวที่สองเนื่องจากตัวที่หนึ่ง อ่าก็เป็น เอฟ หนึ่ง สอง และนะครับแรงที่กระทำ บนตัวที่สองเนื่องจากตัวที่เหลือครับก็คือตัวที่สามก็เป็น เอฟ สาม สอง นะครับสามทำต่อสอง นะครับอันนี้ หลักการนี้นะครับเรียกว่าหลักการซ้อนทับของแรง หลักการซ้อนทับของแรงไฟฟ้าสถิตนะครับ อ่า ง่ายๆนะครับแรงที่กระทำ จะบนแรงลัพธ์นะครับหรือแรงสุทธิที่กระทำบนประจุตัวใดตัวหนึ่งที่เราพิจารณานะครับจะเป็นผลรวมเชิงเวกเตอร์ของแรง ที่กระทำโดยประจุแต่ละตัวนะครับที่กระทำต่อประจุตัวที่เราพิจารณาอยู่ หนึ่ง สอง หนึ่งทำต่อสอง สามทำต่อสองนะครับรวมกันเชิงเวกเตอร์เรียกหลักการนี้ว่าหลักการซ้อนทับนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปดูดูตัวอย่างการคำนวณครับ
ตัวอย่างนี้นะครับ สมมติว่าระบบเรามีระบบประจุนะครับ เป็นประจุมีอนุภาคที่มีประจุอยู่สามตัวครับวางกันอยู่บนแนวเส้นตรง วางอยู่บนแกน x นะครับ โดยประจุตัวที่ หนึ่ง สอง สาม ครับอ่าตัวนี้ เรียกตัวหนึ่งที่หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นะครับและระยะห่าง ระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง เรียกว่า แอล หนึ่ง สอง ครับระยะห่างระหว่าง สอง กับสามเรียก แอล สอง สาม นะครับโดยในโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้กำหนดให้ แอล หนึ่ง สอง กับ แอล สอง สาม มันเท่ากัน อืม โอเค โดยโจทย์เนี่ยบอกว่านะครับ มีอนุภาคสามตัวนะครับ มีอนุภาคสามตัวอ่ะเขียนดีกว่าครับ อนุภาค
อ่ะโจทย์มีอยู่ว่าครับ มีอนุภาคมีประจุวางอยู่สามตัว ตามรูปนะครับ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง อยู่กับที่นะครับถูกยึดอยู่กับที่ ส่วน คิว สาม เนี่ยเคลื่อนที่ได้อ่ะแต่ปรากฏว่าพบว่านะครับแรงลัพธ์แรงสุทธิที่กระทำบนประจุตัวที่สาม คิว สาม เป็นศูนย์นะครับและถ้าเกิดว่า แอล หนึ่ง กับ L อ่า แอล หนึ่ง สอง ระยะห่างระหว่างตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองและ แอล สอง สาม ระยะห่างระหว่างตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยเท่ากันนะครับให้หาว่าสัดส่วนของ คิว หนึ่ง ต่อ คิว สอง เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่มันถึงทำให้ แรงสุทธิที่กระทำบน ตัวที่สาม เป็นศูนย์ เอาละแรงที่จะ การที่แรงที่จะทำบนประจุ คิว สาม มันจะเป็นศูนย์ได้นะครับแสดงว่า แรงจาก สองตัวนี้ นะครับจะต้องมี ทิศทางตรงกันข้าม นั่นก็คือแรงเนื่องจาก แรงที่ทำบน คิว สาม เนื่องจากตัวที่หนึ่งกับแรงที่ทำบน คิว สาม เนื่องจากตัวที่สองเนี่ย มันจะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามนะครับมันถึงจะรวมกันแล้วเป็นศูนย์ถึงจะหักล้างกันเองอ่านะครับ โอเคเอ่อ ฉะนั้นนะครับเราก็จะทราบว่านะครับจาก อ่าหลักการซ้อนทับก็คือ เอฟ สาม นะครับ ก็เกิดจากแรง นะครับที่เกิดจากตัวที่หนึ่งทำต่อสามรวมกับ แรงที่เกิดจากสองทำต่อสาม อ่าซึ่งในที่นี้เท่ากับศูนย์อ่านั่นหมายความว่า F หนึ่ง สาม ต้องเท่ากับลบ F สอง สาม นะครับโอเค ทีนี้เนื่องจากว่า แรงมันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ทิศทางของเวกเตอร์ก็สามารถระบุได้ด้วยเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแค่ ขนาดมันก็ได้นะครับว่า ขนาดของแรงนะครับโดยให้เครื่องหมายลบแทนทิศทางนะครับ แรง F หนึ่ง สาม ซึ่งก็คือ K E Q หนึ่ง คิว สาม ครับ ต่อ หนึ่งกับสามเป็น ระยะห่างระหว่างหนึ่ง หนึ่งกับสามนะครับก็คือ ตั้งแต่ตรงนี้เลย L หนึ่ง สาม ครับ ก็ต้องห่างโดยระยะห่างระหว่างหนึ่งกับสามยกกำลังสอง L หนึ่ง สามกำลังสองก็ต้องเท่ากับ K Q สอง Q สาม ครับอ่าโทษทีเครื่องหมายลบด้วยนะครับซึ่งบ่งบอกว่าทิศทางมันตรงกันข้าม หารด้วย L สอง สามกำลังสองนะครับโอเคเราเอาสิ่งที่เหมือนกันออกไปก่อน นะครับ หารสิ่งที่เหมือนกันออกไปก่อนอ่าเพราะฉะนั้น Q สัดส่วน คิว หนึ่ง ต่อ คิว สอง ก็คือ คิว หนึ่ง ต่อ Q